ถึงบอกไงวันนี้นะค่าใช้จ่ายแม่งเพิ่มขึ้นมึงปล่อยน้ำมันขึ้นไอสัตว์ทั้งที่ประเทศนี้แม่งมีบ่อน้ำมันนี่นะ มึงปล่อยให้ค่าไฟขึ้น ทั้งที่วันนี้พลังงานไฟฟ้ามึงเหลือเฟือเนี่ยนะ มึงเก่งยังไงวะไอ้เหี้ย นะ และรายรับแม่งก็ลดลงอีก และนโยบายมึงไอสัตว์มีแต่ประชานิยมสร้างหนี้สร้างสิน นะไอโครงการระยำตำบอลนี่นะไอดิจิตอลนี่นะคือการเร่งให้ประเทศนี้ล้มละลายเร็วขึ้น นะนั้นภาคแรงงานนะ เห็นไหมครับชัดไหมครับนี่วิเคราะห์ดูอย่างชัดๆทีละข้อเลยเทียบไปดูเรา40กับ67นะไอ้นักวิชาการที่เพ้อเจ้อทั้งหลายแหละนะ ตรงไหนกูพูดไม่จริงเถียงมาเลยนะไอ้สัตว์วันนี้กูพร้อมจะชนแม่งทุกคนละ ปล่อยพวกมึงแม่งพามกันมาในสัตว์พาประเทศหลงทางแล้วยังป้อนยาพิษให้คนไทยอีก ไอ้ช่องกูก็คนดูเสือกน้อยนะไม่งั้นตาสว่างทั้งแผ่นดินแน่